สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาแจก ไอ ดี บ้านสไตล์มินิมอลนะคะ เราก็หามาทั้งหมด สาม ไอ ดี นะคะทุกคน อ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่ะ ไอ ดี แรกนะคะ อ๋อเราลืมบอกนะทุกคนสำหรับ ไอ ดี ทั้งสามเนี่ยเราก็จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะคะทุกคน นี่คือ ไอ ดี แรกนะคะ ไปดูกันเลย ใช้ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ อย่างนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ อ่ะ ตรงนี้เลย ใกล้ๆกับร้านคาเฟ่นะคะทุกคน ก็คืออัปเดตแล้วดีมากนะแบบว่ามันวาร์ปมาให้เองเลยเนาะ เวลาเราเข้า ไอ ดี อ่ะ จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ โทนสีประมาณโทนสีครีมขาวนะคะทุกคน คือสไตล์มินิมอลอ่ะ จะต้องแบบว่าแบบเป็นบ้านสีขาวๆอะไรเงี้ย แบบขาวชมพู ขาวเหลือง ขาวดำอะไรเงี้ย เอ้ย ขาวดำน่าจะเป็นโมเดิร์น เปิดมานะคะ ก็จะเจอเป็นโซฟาที่นั่งต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วคือการจัดที่นั่งอ่ะจะแบบเป็นเป็นสไตล์แบบน่ารักมากนะคะทุกคน ส่วนทางนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ตู้เย็นก็ไม่มีอะไรนะ ส่วนตรงนี้ห้องครัวคือจัดแบบจัดได้สวยมาก แบบมีที่วางคงวางของไมโครเวฟหม้อหุงข้าว มีขวด มีแก้วอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีชั้นวางของที่วางของแล้วก็เปิดได้จริง ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นห้องนอนค่ะทุกคน แต่คือมันติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ตรงเอตรงกระจกตรงเนี้ยมันไม่มีผ้าม่านนะ เพราะว่าแบบถ้ามันไม่มีผ้าม่านอะเวลานอนเนี่ยคนอื่นผ่านไปผ่านมาก็จะแบบเห็นเลยอะไรเงี้ย เออ มันก็จะแปลกๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานทำการบ้านนะ แล้วคือชอบตรงมุมโต๊ะก็คือว่าแบบเห็นทุกคนเห็นตะแกรงสีขาวๆไหมที่แบบติดรูปภาพอะไรเงี้ยนะ คือเราชอบมาก อันนี้ก็ตู้เสื้อผ้านะคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็เป็นรูปภาพต้นไม้นะคะ แล้วคือการวางหนังสือเหมือนจริงมาก เพราะแบบหนังสือวางแล้วตรงเกินไปมันจะไม่เหมือนนะ แต่นี้จะแบบหนังสือเอียงๆหน่อยอะไรเงี้ย คือแบบเหมือนของจริงเลย ส่วนถัดมาจากตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวเล็กๆนะคะ เหมาะกับการแบบว่าอยู่แค่คนเดียวนะคะทุกคน เพราะว่าแบบห้องน้ำมีห้องเดียว เอ้ย ห้องน้ำมีห้องเดียว ห้องส้วมมีห้องเดียว ห้องครัวมีห้องเดียว ห้องนอนมีห้องเดียวอะไรเงี้ย ก็คือแบบอย่างละห้องห้องห้องนะคะ ก็อยู่คนเดียวนะคะทุกคน สำหรับ ไอ ดี แรกก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็น่ารักมากๆเลย ไปดู ไอ ดี ที่สองกันเลยค่ะ สำหรับ ไอ ดี ที่สองนะคะ ก็จะตั้งที่เดิมนะคะทุกคน อ่ะ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี ที่สองก็จะตั้งที่เดิมนะคะทุกคนนี่ ไอ ดี นี้เลยตั้งที่เดิมเลยนะ แล้วก็เป็นบ้านชั้นเดียวเหมือนกันด้วย แต่ว่าการตกแต่งจะอีกแบบนะคะทุกคน อันนี้ก็จะมีแบบเป็นเก้าอี้ต้นไม้นะคะ หน้าบ้าน ส่วนตรงนี้ก็คือดอกไม้เหมือนจะเป็นทานตะวันนะคะทุกคน บ้านหลังนี้เป็นโทนสีขาวแล้วก็น้ำตาลอ่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นจักรยานนะคะทุกคน ส่วนตรงพื้นที่เป็นกระเบื้องเนี่ยก็เป็นรูปอุ้งเท้าแมวนะคะ น่ารักมาก จักรยานก็คือเป็นประมาณนี้เป็นจักรยานผู้ใหญ่นะ แล้วเดินชนแล้วไม่ขยับด้วย คือสวยมากนะคะ แล้วก็มีกระถางต้นไม้นะคะทุกคน สีต้นแบบนี้เลย ส่วนข้างในบ้านนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกัน ข้างในบ้านนะคะทุกคน ก็ตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรีวิวใหม่ก่อน ข้างในบ้านนะคะ ตรงนี้เปิดมาปุ๊บก็จะเจอเป็นโมเดลกองนะคะ แล้วก็แบบเป็นชั้นวางของหนังสืออะไรอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมุมโซฟานะคะทุกคน แล้วคือมุมโซฟาแบบสวยมาก แบบตกตกแต่งมุมโซฟาได้แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ มีแบบว่าหนังทรงหนังสือวางด้วยแบบน่ารักสุดๆไปเลย ส่วนตรงเนี้ยจะมาเจอโซฟาแบบว่า คือแบบนอนอ่านหนังสืออะไรเงี้ย คือแบบมีมีแก้วนมมีหนังสือน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองทำท่านอนแบบนอนแบบสบายๆดู คือน่าจะแบบเหมือนจริงเนาะ นี่นะท่าเนี่ยท่านี้คือแบบดูสบายมาก ชิลๆนะคะทุกคน เออ ก็ประมาณนี้นะคะ มีโคมไฟด้วย คือโคมไฟสวยมากนะคะ ก็นอนยากหน่อยนะ รู้สึกว่าแปลกๆอ่ะ มันนอนยาก อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ อุ้ย หัวหายไปเลย เดี๋ยวเอาฝั่งมาทางนี้ ฝั่งนี้ก็ได้อยู่นะ เออ ท่านี้คือแบบแมนมาก อ่ะ เรานอกเรื่องแล้ว อ่ะ ส่วนของห้องครัวนะคะ คือการตกแต่งอ่ะสวยมากๆ แบบมีหม้อหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ย แบบจานชามมาครบเซตเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะทุกคน อ่า ส่วนตรงห้องนี้ก็น่าจะเป็นห้องเก็บของนะคะ เพราะเป็นห้องโล่งๆ ไม่มีอะไรก็น่าจะเป็นห้องเก็บของนะทุกคน แม่ก็แบบเป็นห้องที่เผื่อไว้ อย่างเช่นแบบวันหนึ่งจะมีสมาชิกเพิ่มมาในบ้านอีกคนอะไรเงี้ย ก็แบบให้มาอยู่ห้องนี้ได้อะไรอย่างงี้ แต่ว่าไม่ได้มีห้องเดียวนะ มีกันสองห้อง เอ้ย อ๋อ มันห้องนี้เป็นห้องนอนนะคะ ก็คือเป็นเตียงเล็กๆ คือมีแค่เตียง แล้วก็ที่เหลือก็โล่งโจ้งเลย น่าจะเป็นแบบห้องรับแขกเนาะ แบบไม่ได้มีอะไรมากอะ แต่ว่าอย่างน้อยห้องรับแขกก็ต้องมีแบบเตียงโต๊ะอะไรอย่างนี้ อันนี้มีเตียงอย่างเดียว ก็ประมาณนี้นะคะ ไอ ดี นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ก็เป็นบ้านชั้นเดียว แล้วก็ตั้งที่เดิมกับเหมือน ไอ ดี แรกนะ แต่การตกแต่งแล้วก็สีก็ไม่ได้เหมือนกับอันแรกนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ที่สาม ไอ ดี สุดท้ายกันเลย ส่วน ไอ ดี ที่สาม ไอ ดี สุดท้ายนะคะ ก็คือ ไอ ดี นี้นะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็คือตั้งที่เดิมเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นบ้านชั้นเดียว ก็คือทั้งสาม ไอ ดี ในบ้าน เอ้ย ทั้งสาม ไอ ดี ที่เรารีวิวเนี่ย เป็นบ้านชั้นเดียวเหมือนกันหมด แล้วก็ตั้งที่เดียวเหมือนกันหมดเลยด้วย คือแบบ Amazing มากนะคะ อ่ะ เข้ามาในบ้านนะ คือชอบสุดก็เป็นบ้านหลังนี้แหละ เพราะว่าแบบการตกแต่งอะไรเงี้ยดูกว้างนะ น่ารักดี อันนี้ก็เป็นมุมห้องรับแขกนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็คือห้องครัวนะคะ ตู้เย็นทุก ไอ ดี ก็ไม่มีอะไรในตู้เย็นเลยนะ อันนี้ก็คือห้องครัวนะคะทุกคน มีแบบหั่นผักมีแก้ว แล้วคือผนังแบบน่ากินมาก เออเนาะน่ากิน บนโต๊ะ อันนี้ก็คือโต๊ะกินข้าวแล้วมีส้มด้วย ส่วนในห้องนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเตียงนะคะทุกคน เป็นเตียงเดียวมีสองหมอนนะ ประมาณนี้เลย และนี่ก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะทุกคน ประมาณนี้เลย มีกระเป๋าอะไรอย่างงี้เพียบพร้อมมาก แล้วก็ทีวีนะ อันนี้ก็เป็นพรมเช็ดเท้า ไม่ก็เป็นแบบเป็นลาย น่าจะเป็นพรมเช็ดเท้าแหละ ส่วนถัดมาจากตรงนี้เป็นห้องเขียนหนังสือ คือถ้าเป็นเราคือเราจะกลัวมากเลยนะ แบบว่ามันเสียวหลังยังไงไม่รู้อะ แบบน่ากลัว ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นห้องน้ำค่ะ แล้วคือห้องน้ำสวยมาก แบบ แบบแค่แบบที่ล้างหน้าล้างมือนี่ก็คือสวยมากๆแล้วนะ แล้วก็แบบมีเครื่องซักผ้าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคือมันติดตรงกระจกอะ คือแบบมันเป็นกระจกใสแล้วก็ไม่มีผ้าม่านด้วย ตรงนี้ก็เป็นแบบห้องน้ำอะไรต่างๆนะคะทุกคน ส่วนผนังห้องก็จะเป็นแท็กอาร์ตแบบนี้นะคะ รูปวาดสวยมาก แต่ถ้าใครยังทำไม่เป็นนะคะ ว่าทำรูปภาพสวยแบบนี้ทำยังไงก็คือในคลิปเราเคยสอนทำไปแล้วนะคะ ทุกคนก็กลับไปดูได้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแจก ไอ ดี บ้านโทนมินิมอลทั้งหมด สาม ไอ ดี นะคะ ในคลิปหน้าอยากจะให้รีวิว ไอ ดี อะไรอีก หรือทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าทำได้ก็จะทำให้นะคะทุกคน คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ